Tesla ว่าที่เจ้าตลาดรถยนต์ยุคต่อไป Model Y จะแซง Toyota Corolla ในอีก สอง ปี เชื่อหรือไม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โยพบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจรอบโลก จากคลิปที่แล้วไม่ค่อยมีใครแชร์ยังไงคลิปนี้ฝากแชร์ให้ด้วย พบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะอีลอน มัสก์นะเคยกล่าวเอาไว้ว่าเขาเองเนี่ยเขาจะทำให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่แพงนะและเกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันอย่างแพร่หลายกับเจ้าตัว Tesla Model สาม นะครับซึ่งเขาตั้งเป้าว่าจะผลิตออกมาให้ได้จำนวนมากๆนะ ห้าพัน คันต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นเองนะเมื่อ ห้า ปีที่แล้วหลายๆคนก็มองโอ๊ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะทำได้หรอวันนี้เนี่ยแค่ ห้าร้อย คันต่อสัปดาห์ก็ยังหืดขึ้นคอแล้วผลิตไม่ทันนะครับใช่ครับณตอนนั้นเองตอนที่ Tesla เปิดตัว Tesla Model สาม ออกมาใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าเขามีปัญหามากในเรื่องของการผลิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการผลิตเครื่องไม้เครื่องมือ ชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าโอ้โหยอดจองเข้ามาทะลักทะล้นนะแต่ผลิตไม่ทันนะถึงขนาดมีคนฟ้องร้องว่าเฮ้ยคุณโกงเงินฉันหรือเปล่าจองไปแล้วเมื่อไหร่จะได้รถไม่เห็นจะได้สักทีนะครับโหจองกันเป็นแสนคันอะแต่ผลิตได้เดือนละหลักพันคันประมาณ สองพัน คันเท่านั้นแค่นี้ก็หืดขึ้นคอแล้วนะครับแถมตอนนั้นเองเนี่ยเขายังมีโรงงานผลิตอยู่แค่ที่เดียวนะก็คืออยู่ที่ฟรีมอนต์แคลิฟอร์เนียนะเป็นโรงงานเก่าที่ซื้อมาจากโรงงานของ จี เอ็ม จับมือกับ Toyota นะเขาก็ไปขอซื้อกลับมานะครับจนวันนี้นะเขาก็สามารถส่งรถ Tesla Model สาม ได้ตามกำหนดหมดแล้วนะครับห้าปีมาแล้วเนาะนะครับวันนี้เขามีโรงงานอื่นๆที่เพิ่มขึ้นนะอย่างโรงงานที่เนวาดานะครับโรงงานที่อยู่นอกประเทศอย่าง Tesla เซี่ยงไฮ้เองนะก็เป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ผลิตรถออกมาได้ทันความต้องการนะครับแถมยังมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่ของตัวเองนะครับมีซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งในการผลิตแบตเตอรี่ให้อย่าง แคท แอล อย่าง แอล จี นะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้ทำให้ Tesla เนี่ยมาไกลมากนะสามารถผลิตได้ตามเป้าที่ตั้งใจเอาไว้ที่เคยพูดไว้เมื่อ ห้า ปีแล้วว่าจะผลิตได้ได้ ห้าพัน คันต่อสัปดาห์หรือ สองแสนห้าหมื่น คันต่อปีวันนี้ทำได้แล้วนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะเจ้าตัว Tesla Model สาม เนี่ยได้มียอดส่งมอบเนี่ยแซงรถน้ำมันที่เป็นรถหรูอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม ทุกรุ่นเรียบร้อยแล้วนะคือยอดส่งมอบเนี่ยเกินไปแล้วดูจากยอดขายเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะซึ่งวันนี้นะฮะทาง Elon Musk เขาก็บอกว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยไอ้เจ้าตัว Tesla Model สาม เนี่ยมันแค่น้ำจิ้มซึ่งของจริงเนี่ยหลังจากนี้เขามองว่าเขาจะเตรียมปล่อยเจ้าตัวโมเดลที่แข็งแกร่งที่สุดนะก็คือเจ้าตัว Tesla Model Y นี่เองนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้เจ้าตัว Model Y เนี่ยจะเป็นรถที่ขายดีที่สุดและแซงรถที่ขายดีที่สุดอย่าง Toyota Corolla นะครับในอีก สอง ปีข้างหน้า โอ้โห ใครๆฟังก็บอกว่า เฮ้ย มึงใช่จะอาจหาญ มึงช่างหยิ่งยโสนะ ไม่เจียมตัวนะ มึงจะแซงคนที่อยู่อย่างเจ้าตลาดอย่างโตโยต้ามาได้นะครับ ซึ่งโตโยต้าเองถ้าใครรู้จักนะ โตโยต้าเนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะ ที่คนรู้จักทั่วโลกเนี่ยจากซีรีส์โคโรล่านี่เองนะครับ ขายออกไปแล้วทั้งหมด สี่สิบแปด ล้านคันใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่า โอ้เขาไปชนกับเจ้าตัวโคโรล่าคอสจังๆเลยนะ กับเจ้าตัว Tesla Model Y นี่เองซึ่งทางอีลอน มัสก์เองเขาก็มั่นใจเรื่องของกำลังการผลิตนะว่าวันนี้ถ้ามีโรงงานใหม่ของเขาทั้ง สาม ที่เนี่ยเสร็จนะไม่ว่าจะเป็น Gigafactory เท็กซัสนะครับเบอร์ลินนะครับแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้ที่ขยายเฟสใหม่อยู่เนี่ยสามที่เสร็จเนี่ยเขาบอกเลยว่าจำนวนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla เนี่ยจะออกมาเขย่าวงการรถยนต์ทั่วทั้งโลกได้แน่นอนนะครับอย่างโรงงานใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงนะฮะว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์นะในการที่จะแข่งขันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วทั้งโลกเลยนั่นก็คือในฝั่งยุโรปนะครับใช่แล้วครับนั่นคือ Giga Factory Berlin นี่เองนะครับซึ่ง Giga Factory Berlin นะฮะต้องบอกว่าตั้งอยู่ที่เมืองเบอร์ลินนะประเทศเยอรมันเองนะเอาไว้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าป้อนตลาดยุโรปนะเพราะยุโรปเป็นทวีปที่ใหญ่นะแล้วเขาก็เร่งเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าตามแผนแผนไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยโมเดล Y จะถูกผลิตในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับและจะสามารถส่งมอบได้ที่เดือนธันวาคมในเดือนถัดมาก็คือสิ้นปีนี้นี่เองนะครับก็ถือว่าไวมากๆเลยเนาะ เจ้าตัว Tesla Model Y ที่ผลิตที่ Giga Berlin นะฮะ นอกจากจะเป็นตัวรถที่ขายดีนะครับ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอันใหม่ก็คือแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็มีโน้ตฮาวใหม่ในการประกอบ ซึ่งก็บอกว่าน่าจะลดต้นทุนและสามารถมีกำลังการผลิตได้อยู่ที่ ห้าพัน คันต่อสัปดาห์นะครับ หรือ สองหมื่น คันต่อเดือนนี่เองนะ แล้วเขาบอกว่าสามารถขยายเพิ่มกำลังการผลิตไปได้อีกนะถึงสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น คัน หรือประมาณ เจ็ดแสน คันต่อปีนะฮะ แต่นี้อีลอน มัสก์เขาก็พูดไว้ว่ามันอาจจะดู ideal นะ เป็นอุดมคติในความจริงแล้วนะ มันอาจจะต้องเผื่อเรื่องของการที่มีพัก maintenance ซ่อมบำรุงเครื่องจักรอย่างพวกหุ่นยงหุ่นยนต์นะ เอาตีไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คิดว่าอยู่ประมาณ หกแสน คันต่อปีละกันนะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ กำลังการผลิตของ Tesla Gigafactory ที่เบอร์ลินนะครับ ทีนี้นะฮะ ระหว่างที่เจ้าตัวโรงงาน Giga Berlin เนี่ยรอเปิดนะฮะทาง Tesla เองเขาก็เปิดให้เข้าไปเยี่ยมชมนะเขาจัดอีเวนต์ขึ้นมาชื่อ Giga Festival นะครับ ก็ปล่อยให้คนเนี่ยเข้าไปดูนะกำลังกระบวนการการผลิตเจ้าตัว Tesla Model Y แหมถือว่า Elon Musk นี่ฉลาดมากนะ ไม่ต้องไปเสียตังค์โฆษณานะ เปิดให้คนที่สนใจอยากรู้ว่า เฮ้ยผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเป็นยังไง มันเป็นของใหม่นี่ คนอื่นไม่เปิดกูเปิดให้ดูนะ ก็พาเดินเข้าไปดูนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เขาเอามาให้ดูก็เป็นเทคโนโลยีในการผลิตเจ้าตัว Tesla Model Y ทั้งหมดเลยนะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัว body หรือโครงสร้างของรถหนึ่งคันของ Tesla Model Y เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบห้า วินาทีก็สามารถทำตัวโครงรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห อะไรจะไวขนาดนั้นนะครับ เอาเรามาดูกันว่าเทคโนโลยีอะไรที่เขาเอามาโชว์ใน festival กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเขาก็บอกว่าเขาเอามาโชว์ก็คือเจ้าตัว Giga Press นะครับ อ่า Giga Press ก็คือเป็นตัวขึ้นรูปโครงสร้าง เนื่องจากรถเทสลาทำมาจากอลูมิเนียมเนาะเขาก็เลยใช้อลูมิเนียมเหลวเนี่ยฉีดขึ้นมาขึ้นรูปนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สอง ชิ้นนะก็มีชิ้นที่เป็นส่วนด้านหน้านะครับ ตัวหน้ารถเนี่ยก็ฉีดขึ้นมาฉีด สาม ด้านนะ ด้านหน้าด้านบนด้านข้างซ้ายขวานะครับสี่ทิศพร้อมกันนะฮะฉีดเข้าไป แล้วก็ส่วนด้านท้ายก็เป็น Giga Press เหมือนกันนะฮะก็ฉีดเข้าไปเหมือนกันนะครับลดขั้นตอนได้เป็น เจ็ดสิบ เท่าอ่ะถ้าใครอยากรู้รายละเอียด Giga Press ยังไงไปดูในคลิปเก่าผมได้ หลังจากนั้นนะก็จะเป็น process เขาเรียกว่า body in white นะครับก็คือการเอา body เนี่ยมาประกอบกันนะก็จากเมื่อกี้เราเอา Giga Press มาชิ้นด้านหน้า ชิ้นด้านหลังนะครับมาแล้วก็มีชิ้นตรงกลางมาแล้วก็มีหุ่นยนต์เนี่ยเอามาทำการเชื่อมนะครับซึ่งใน process นี้จะใช้หุ่นยนต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า ตัวในการประกอบรถ body ขึ้นมา หนึ่ง คันนะเชื่อมจนเสร็จนะครับเป็นตัวรถออกมานะครับหลังจากนั้นเขาจะไปทำการไปพ่นสีใน paint shop นะฮะก็เอาไปจุ่มนะไปจุ่มในบ่อไอเรื่องของบ่อกันสนิมบ่อสีใหญ่ๆนะชุบออกมาเสร็จแล้วก็จะมีหุ่นยนต์เนี่ยพ่นเก็บสีเก็บรายละเอียดตัวตัวถังอีกทีหนึ่งนะครับโอ้ก็ถือว่าผลิตได้ไวมากๆเลย หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะเอาไปทำการประกอบนะครับซึ่งในการประกอบเนี่ยเขาก็จะโชว์ว่าไอ้เรื่องของ assembly นะไอ้ตัวตัวเนี้ยใช้แบตเตอรี่แพ็คเป็น สี่หกแปดศูนย์ ทางอีลอน มัสก์เคยพูดไว้ในงาน Battery Day ว่าตัวแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นอกเหนือจากมันจะแรงกว่าแล้วนะครับเขาจะเอามาเป็นโครงสร้างหนึ่งของรถนะฮะจะไม่ได้มีโมดูลนะครับแบบเอามาใส่เรียงๆกันอย่างเจ้าตัว Tesla Model สามเนี่ยเขาเอา สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ มาเรียงๆแล้วก็มาเป็นแพ็คเป็นโมดูลนะฮะแล้วก็มีหลายๆโมดูลมาเรียงกันอันนี้ไม่ใช่นะครับเขาเอาแบตเตอรี่มาอยู่ที่โครงเลยนะไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยที่จะเอามาเป็นโครงสร้างเนี่ยก็คือเอามาปุ๊บแล้วก็มีแผ่นเพจปิดประกบนะฮะแล้วก็มีที่นั่งเนี่ยเชื่อมติดนะครับก็เรียกว่า bracket นะไอ้ตัวแท่งเหล็กเนี่ยที่วางไว้วางเบาะเนี่ยคือเอาติดกับบนตัวแบตเตอรี่แพ็คเลยนะครับตัวรถมาเนี่ยก็คือตัวรถจะไม่มีพื้นนะครับไอตัวแบตเตอรี่แพ็ค สี่หกศูนย์ จะทำหน้าที่เป็นโครงสร้างตรงช่วงพื้นให้นะครับและเวลาใส่ก็คือเอาแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยยัดเข้าไปจากด้านล่างพร้อมกับเบาะประกอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยึดตัวแบตเตอรี่แพ็คเข้ากับโครงสร้างแชสซีของรถ สามารถลดต้นทุนลงไปนะได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะต้นทุนของการผลิตเนี่ยมันก็จะมี man นะก็มีคน machine เครื่องจักรใช่ไหม method นะก็คือกระบวนการผลิตแล้วก็ material นะครับหลังจากนั้นก็จะมีคนเข้ามาประกอบชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นคอนโซลนะครับแผงประตูชุดไฟฟ้ากระจงกระจกนะก็คือคนกับ robot ทำประกอบร่วมกันนะสุดท้ายก็จะมีคนทำการ Final คิว ซี แล้วก็ตรวจเช็คนะครับซึ่งนอกเหนือจากตัวรถที่เขาให้ดูนะ process การผลิตนะครับเขายังให้ดูฟีเจอร์ใหม่ก็คือไฟหน้าของเจ้าตัว Tesla Model Y เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าเป็น แอล อี ดี แบบใหม่นะเขาเรียกว่าเป็นไอตัวไข่อีสเตอร์อยู่ด้านในนะเป็นอันเล็กๆ แอล อี ดี ดวงเล็กๆเรียงกันสามารถยิงไฟขึ้นมาแล้วก็เป็น front ขึ้นมาอย่างในในคลิปเนี่ยเขามีคนเอามาให้ดูเป็นขึ้นว่า Tesla ได้เลย ซึ่งอันนี้สามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้ โดยผ่านตัวซอฟต์แวร์ในตัวรถ ก็สรุปนะครับการที่ Tesla เปิด Giga Berlin ให้คนเข้าไปเยี่ยมชมนะดูเทคโนโลยีการผลิตเจ้าตัว Tesla Model Y นะซึ่งเป็นโมเดลที่ Tesla คาดว่าจะเป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดนะแล้วตั้งเป้าว่าจะแซงยอดขายนะอย่างรถที่ขายดีอย่าง Toyota Corolla Cross นะครับดูจากจำนวนการผลิตเนี่ยวันนี้ Tesla สามารถผลิตได้ หกแสน คันต่อปีนะถ้าเขาทำตามเป้าได้นะถือว่าใกล้เคียง Toyota Toyota เนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยผลิตได้อยู่ที่ปีละ ห้าแสนห้าหมื่น คันนะครับซึ่งถ้าจำนวนเขาผ่านแล้วนะที่เหลือก็คือจะขึ้นอยู่กับราคาแล้วว่าเขาจะทำได้ขนาดไหนซึ่งถ้าเขาผลิตได้หลายๆที่ร่วมกันและสามารถลดต้นทุนลงมาได้นะครับเขาบอกว่าโมเดล Y เนี่ยตั้งใจว่าจะขายให้อยู่ได้ราคาไม่เกินล้านหรือราคาหลักแสนนะครับไม่รู้จะทำได้จริงขนาดไหนแต่ถ้าทำได้วันนี้เจ้าตัว Corolla Cross ยังอยู่ประมาณประมาณหลักแสนปลายๆนะถ้าบ้านเราอยู่หรือล้านต้นๆเนี่ยถ้าเขาทำได้ราคาเท่ากันคนก็จะหันไปซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าในอีกไม่ไกลเรื่องของอย่างเงี้ยนะถ้า speed ในการพัฒนาของ Tesla ยังไวขนาดนี้ Toyota ก็อาจจะเสียแชมป์ให้กับ Tesla ก็เป็นได้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว Giga Berlin นะในการผลิตนะเทคโนโลยีในการผลิตเจ้าตัว Tesla Model Y เนี่ยอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันนะว่าเฮ้ยเขาจะแซงได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าชอบนะอยากจะสนับสนุนนะก็สามารถสนับสนุนมาได้เป็นค่ากาแฟอย่างตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับหรืออยากจะสนับสนุนเป็นสมาชิกรายเดือนก็สมัครสมาชิกที่ YouTube ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามอัปเดตข่าวกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily อี วี News นะครับพบกันใหม่ในข่าวอัปเดตใน อี พี หน้านะครับ